สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ผ้าไหมสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆมาชมไหมมัดหมี่หกตะกอนะคะ ย้อมสีธรรมชาตินะคะ พี่ๆขาตัวนี้นะคะ ไหมมัดหมี่หกตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ พี่ๆ ย้อมครั่งนะคะ ตัวนี้สีชมพูนะคะ สีชมพูที่พี่ๆเห็นนะคะ ตัวนี้ครั่งน้ำหนึ่งเลยนะคะ พี่ๆขา ครั่งน้ำหนึ่งนะคะ เป็นลายสไลด์เชิงค่ะ เชิงต้นสนนาคน้อยนะคะ ผืนนี้ผ้าขนาดหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ สามารถแบ่งสองเมตรได้นะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ต้องการสี่เมตร สามารถรับสี่เมตรได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ผืนนี้ผ้าทอ อ่า เนื้อแน่นค่ะพี่ๆ ทอแน่นนะคะ งานคุณภาพเลยนะคะ ผืนนี้ ราคานะคะพี่ๆขาตัวนี้จัดโปรเบาๆอยู่ที่อ่า สามพันแปดร้อย บาทนะคะพี่ๆขา สามพันแปดร้อย บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์มา ชมเป็นภาพนิ่งก็ได้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ